สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เอ ไอ สร้างแรงกระตุ้นครั้งใหญ่ให้กับของเล่นอัจฉริยะที่กำลังขายดีมากในประเทศจีน ในนครเซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของประเทศจีน บริษัทวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีบางบริษัทได้ไลฟ์สดจำหน่ายของเล่น เอ ไอ บริษัทผลิตของเล่น เอ ไอ ผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตบริษัทหนึ่ง สร้างรายได้จากยอดขายจำหน่ายที่เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว
完成了五十二万的直播的成交金额。
โดยนายกาวเฟิงผู้รับผิดชอบของบริษัทกล่าวว่า
从今年的一月份开始，其实这个销量就较
ยอดมูลค่าไลฟ์สดโดยเฉลี่ยต่อวันของพวกเขาอยู่ที่
去年的十二月这一个月时间有一个翻倍的增长。
ห้าแสนสองหมื่น หยวนหรือประมาณ สองจุดสี่สี่ ล้านบาท โดยความเป็นจริงมูลค่าจำหน่ายในเดือนมกราคมเพิ่มมากกว่าเดือนธันวาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเท่าตัว ด้านรายงานของ เจ ดี แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซรายใหญ่ของจีนแสดงให้เห็นว่าของเล่น เอ ไอ ได้รับความนิยมเพื่อการศึกษาสำหรับเด็กอายุ สามถึงหก ขวบเป็นอย่างมาก แค่เฉพาะเดือนมกราคมปีนี้เพียงเดือนเดียว ยอดจำหน่ายของเล่นที่ใช้ เอ ไอ นั้นขยายตัวอย่างมากถึง หก เท่า เมื่อเทียบกับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด